เปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ 10 พฤษภาคม 2556 นะคะ ตลาดหุ้นไทยเราถือว่ายังคงเดินหน้าอยู่ในทางบวกต่อเนื่องนะคะ เมื่อวานนี้ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้างแรงนะคะ แต่ว่าในระหว่างวันเนี่ย ก็มีความผันผวนอยู่ค่อนข้างสูงนะคะ ดีดตัว เคลื่อนไหวทั้งในแดนบวกแดนลบนะคะ แต่สุดท้ายแล้วปิดทะลุแนวต้านสำคัญที่ 1,620 จุดได้สำเร็จนะคะ ภาพโดยรวมในวันนี้เนี่ยมองว่าน่าจะมีความผันผวนมากในระหว่างวันเหมือนเดิมนะคะ อาจจะขึ้นขึ้นลงลงอยู่ในกรอบนะคะ ก็มองว่า ยังคงอิงทางบวกได้ต่อเนื่อง แต่ว่าการปรับตัวเพิ่มขึ้นของตลาดอย่างต่อเนื่องในรอบ 3 วันทำการที่ผ่านมาที่มากกว่า 40 จุด ก็มองว่าเป็นการปรับตัวที่ขึ้นค่อนข้างเร็วนะคะ โดยมีการเก็งกำไรผลประกอบการเป็นหนึ่งในแรงขับเคลื่อนหลักของตลาดนะคะ ในขณะที่ถ้ามาพิจารณาแรงซื้อหรือกำลังซื้อในรอบนี้ที่ผลักดันตลาดเพิ่มขึ้นค่อนข้างรวดเร็วในช่วงหลายวันทำการที่ผ่านมาเนี่ยส่วนมากจะอยู่ในกลุ่มของบัญชีหลักทรัพย์นะคะ แล้วก็กลุ่มสถาบันที่เป็นตัวผลักดันมากกว่าจะเป็นส่วนของนักลงทุนต่างชาตินะคะ ที่โดยรวมแล้วเนี่ยยังคงอยู่ในข้างขายสุทธิมากกว่านะคะสำหรับในตลาดหุ้นก็มองว่าในระหว่างวันเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าจะมีความผันผวนในระหว่างทางจากการขายทำกำไรในระยะสั้นได้มากขึ้นนะคะ ก็มองว่าการยืนแนวต้านแรกได้สำเร็จเนี่ยที่ 1,620 เนี่ยก็มองแนวต้านถัดไปของรอบนะคะที่ 1,650 จุดนะคะ แต่ในวันนี้เนี่ยเรามองแนวต้านแค่ที่ระดับ 1,630 ถึง 1,635 จุดนะคะ ก็ยังคงมองว่าในสัปดาห์หน้าอย่างน้อยในช่วงต้นสัปดาห์ยังคงเป็นแรงขับเคลื่อนหลักนะคะ ก็คือเรื่องการเก็งกำไรผลประกอบการไตรมาสที่ 1 ของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยน่าจะยังคงผลักดันตลาดให้อยู่เทรดอยู่ในกรอบ ทางด้านขาขึ้นได้นะคะ อย่างไรก็ตามคงต้องระมัดระวังการขายทำกำไรระยะสั้นแล้วก็การจบลงของปัจจัยบวกในระยะสั้นด้วยนะคะ เพราะว่าฤดูประกาศงบก็กำลังจะหมดลงในช่วงกลางสัปดาห์หน้านะคะ หลังจากนั้นอาจจะมีแรงขายทำกำไรออกมานะคะ ในระยะสั้นวันนี้เนี่ยเรามองกรอบการเคลื่อนไหวที่ 1,600 นะคะ ถึง 1,630 จุดนะคะ ก็ยังคงเน้นเรื่องของการเก็งกำไรแบบเลือกหุ้นรายตัวอิงทางด้านเรื่องของผลประกอบการนะคะ แล้วก็เลือกตัวที่ค่อนข้าง laggard กลุ่มเป็นหลักนะคะ หุ้นที่อยู่ในพอร์ตตอนนี้วันนี้เราเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งตัวคือสามารถ iMobile นะคะ ตัวนี้เราคาดการเรื่องของผลกำไรในไตรมาสที่ 1 น่าจะเติบโตได้อย่างโดดเด่นจากยอดขายสมาร์ทโฟนที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งกำลังจะประกาศงบในช่วง คืนวันนี้แล้วนะคะ ตัว หุ้นอื่นๆที่อยู่ในพอร์ตเรายังคงให้ถือต่อทุกตัวนะคะ คือตัว BGH นะคะ SCB Grow พลังงาน UMS TTA แล้วก็ตัวศุภาลัยนะคะ ตัวหุ้นที่ครบเกณฑ์ cash balance นะคะ มีทั้งหมด 7 ตัวนะคะ คือตัว RPC นะคะ AIM นะคะ FNS PAE SST นะคะ VIH แล้วก็ตัว ECF ค่ะ ในส่วนของหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะ มีปรับเข้า 2 ตัวนะคะในวันนี้ตัวแรกก็คือตัวสามารถ iMobile นะคะ ที่กล่าวไปแล้วบางส่วนในช่วงต้นนะคะ เรื่องของการคาดการณ์ตัวผลประกอบการนะคะ ไตรมาสที่ 1 ที่น่าจะออกมาโดดเด่นนะคะ เติบโตได้ดีกว่าทั้งปีของปีก่อนนะคะ โดยคาดการณ์กำไรที่ 172 ล้านบาทนะคะ แล้วก็ในปีนี้เนี่ยเราคาดว่ายอดจำหน่ายสมาร์ทโฟนเนี่ยก็จะสูงได้ถึง 2.45 ล้านเครื่องทีเดียวนะคะ ถ้าเทียบกับปีก่อนที่ขายไประดับประมาณเพียง 500,000 กว่าเครื่องเท่า 500,000 กว่าเครื่องเท่านั้นนะคะ ก็มองว่ามีการเติบโตที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ราคาขายเฉลี่ยต่อเครื่องเนี่ยจะปรับเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวทีเดียวนะคะ จากปีก่อนที่อยู่ระดับประมาณ 1,529 บาทนะคะ ปีนี้คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 บาทนะคะอัตราการทำกำไรขั้นต้นทั้งปีเนี่ยย่อมสูงขึ้นจากยอดขายสมาร์ทโฟนที่เพิ่มขึ้น แล้วก็คาด margin ที่ดีขึ้นนะคะ เป็น 23.5% นะคะ จากปีก่อนที่อยู่ที่เพียง 18.99% นะคะ ตัวนี้เนี่ย เราแนะนำให้เข้าซื้อโดยที่จุดเข้าซื้ออยู่ที่ 4.14 บาทนะคะ ให้รอไปทำกำไรที่ 4.35 บาท แล้วก็ตัดขาดทุนที่ 3.95 บาทนะคะ ตัวที่ 2 ที่แนะนำเข้ามานะคะ ก็คือตัว Country Group นะคะเราคาดการกำไรปี 56 เนี่ยจะเพิ่มขึ้น 159% year on year นะคะ ส่วนในไตรมาสที่ 1 เนี่ยคาดว่าจะเติบโตเพิ่มราว 131% เทียบ Q on Q นะคะ เนื่องจากมีการเติบโตของ volume ในการซื้อขายหลักทรัพย์ในไตรมาสแรกเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นถึง 115% Q on Q นะคะ ในไตรมาสที่ 1 เนี่ยบริษัทสามารถชิงส่วนแบ่งการตลาดค่านายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์ได้เพิ่มขึ้นนะคะ มาอยู่ที่ระดับ 6.25% นะคะ ซึ่งก็ขยับแรงขึ้นมาอยู่เป็นอันดับ 2 นะคะ จากเดิมในไตรมาส 4 ปีก่อนเนี่ยบริษัทติดแรงอยู่ในลำดับที่ 5 นะคะ ด้วย Market Share ที่ 5.34% นะคะ ก็จะเห็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีนะคะ ตัวอัตราผลตอบแทนในส่วนของผู้ถือหุ้น แล้วก็อัตราการจ่ายเงินปันผลเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงนะคะ โดย ROE อยู่ที่ 24%นะคะ แล้วก็ ตัว yield dividend yield ตัวอัตราการจ่ายเงินปันผลนะคะ ตัว payout อยู่ที่ 64%นะคะ เราราคาพื้นฐานเรามองที่2.14 บาทนะคะเราแนะนำให้เก็งกำไรรอไปทำกำไรแถว2บาท4สตางค์นะคะ ตัดขาดทุนที่1.88 บาทค่ะ ส่วนหุ้นตัวอื่นที่ถือต่อก็ยังคงแนะนำให้ถือยังไม่ได้มีขยับต่อไปนะคะสำหรับในส่วนของหุ้นเด่นมีประเด็น ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ